สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่อง Anogreen เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วันนี้ก็จะนำความรู้ในเรื่องของการปลูกมันเทศนะคะ หรือว่ามันญี่ปุ่นนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ อ่า พอดีว่าเป็น เป็นคนที่ชอบทานมันเทศอยู่แล้วนะคะ จึงตัดสินใจว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะลองเอามาปลูกดูนะคะ ก็วันนี้ก็สั่งยอดพันธุ์มานะคะ ห้าสายพันธุ์นะคะ เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ มีพันธุ์ม่วง เพอร์เพิล นะคะ อันนี้นะคะ ก็ลักษณะยอดก็อวบอ้วนนะคะ แล้วก็สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ดีนะคะ มีรากมาด้วย เดี๋ยวเย็นนี้เราจะปลูกกันอันนี้เป็นพันธุ์ที่สองนะคะ ก็คือพันธุ์ชีสวีทนะคะ อ๋อ ต้นไม่เหมือนอันอื่นนะคะ อันนี้ก็จะใบเขาก็จะเป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีขนอยู่ที่ลำต้นด้วยนะคะอันนี้เป็นพันธุ์ที่สามนะคะ ส้มโอกินาวานะคะ เอ่อ ลักษณะต้นก็ยอดสีแดงนะคะ ใบก็เป็นรูปหัวหัวใจค่อนข้างใหญ่นะคะ เอ่อ ลำต้นก็กลมเขียวนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่สี่นะคะ พันธุ์อะไรนะอันนี้พันธุ์นี้จะลักษณะกิ่งเขาก็ค่อนข้างจะเล็กกว่าพันธุ์อื่นเลยนะคะ พันธุ์คุกิ คุริกาเนะนะคะ อันนี้ อ่า พันธุ์สุดท้าย พันธุ์สุดท้ายอันนี้เป็นพันธุ์เบริฮารุกะนะคะ นี่เป็นพันธุ์ยอดนิยมเลย ลักษณะก้านก็จะเป็นสีแดงนะคะ ใบขอบใบเป็นรูปหัวใจขอบม่วงนะคะ อันนี้นะคะ ครบแล้ว มีทั้งหมด ห้า สายพันธุ์นะคะ สั่งมาสายพันธุ์ละ ยี่สิบ ยอดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะคะ มาตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแปลงปลูกแล้ว เดี๋ยวเราจะ เอ่อ อันนี้เราได้มีการยกล่อง เอ่อ ไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองพื้นด้วยปุ๋ยคอก ก็คือวันนี้เราใช้เป็นมูลไก่แกลบนะคะ เดี๋ยวจะโรยบนแปลงก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะพามาให้ดูวิธีการปลูกยอดมันนะคะ ระยะห่างนะคะก็จะห่างประมาณหนึ่งศอกนะคะ แล้วก็เราจะปลูกไปในทิศทางแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็จะกลบฝังข้อตานะคะที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ นี่ อันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง แล้วก็ข้อที่สามนะคะ อยู่ตรงนี้เราก็จะฝังประมาณข้อที่สามตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะฝังไปนะแนวเดียวกันนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยนะคะ เราจะได้ไม่หลงนะคะ ว่าเออเราใส่ไปหรือยังนะ ก็ฝังประมาณนี้นะคะ ไม่ลึกมาก แล้วก็ทำการกลบดินนะคะ นี่ค่ะ ว่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาปลูกต่อกันให้หมดเลยนะคะ
ก็วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ปลูกเสร็จแล้วใช้เวลาปลูกสองวันนะคะ ใช้เวลาหลังเลิกงานเนี่ยมาปลูกนะคะ แล้วก็ปลูกได้ประมาณสองแปลงจากร้อยประมาณร้อยยี่สิบยอดนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่เราจะนำเสนอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ